สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้บ่าวพีก็จะพามาดูนะครับหญ้า เฮ้ย ยานะครับ ยา ต้น ยาสูบนะครับ เขาเรียก นี่ครับ เตรียมจะไปปลูกนะครับทุกคน วันนี้บ่าวพีก็อยู่ที่บ้านน้อง บ้านคืนเอียง บ้านน้องทรายครับ บ้านเมียน้องทราย เข้าใจนะครับ ครับ <coughs> ครับ วันนี้ก็จะพาไป เอฟ ซี ทุกคนไปไปปลูกนะครับ ไปปลูก เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับ ถึงแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็เพิ่งปลูกเสร็จนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวน สวนนั้น อู้อู้สวนยานะครับ สวนที่เขาไปทำบุหรี่นะครับทุกคน นี่ครับ อันนี้ปลูกเมื่อเช้านี้ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอน ตอนปลูกด้วยครับ นี่ครับ อันนี้ก็ประมาณสามเดือนครับ ก็จะเก็บได้ ปลูกก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ไถดิน ไถดินแล้วแล้วเราก็ไถดินแล้วแล้วเราก็มาขุดครับ ขุดเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมไป หลุมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เอาน้ำมาหด แล้วก็เอาต้นยาใส่ครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ย นี่ครับ โอ้ แม่นเบิดเด้อครับนี่มือเดียว ปลูกวันเดียว ป๊าดโถ งึดเจ้าของอยู่ ไข่แตกอยู่ครับนี่ อันนี้ก็ปลูกอยู่ที่ริมโขงนะครับทุกคน นี่ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งลาวนะครับ นี่ทุกคนดู กว้างมากเลย อันนี้ก็จะเป็นสวนผักหอมนะครับ ต้นหอมนะครับ เขาก็จะปลูกเอาหัว ต้นหอมนะครับ ทุกคนดู เป็นเขียวๆเลย ครับ เดี๋ยว <coughs> ขอตัว กลับบ้านไปอาบน้ำพักผ่อนก่อนนะครับทุกคน คลิปนี้ว่าพี่ก็บ่ได้ไลฟ์ให้เบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งหลายครับ บ่มีเวลาคาปลูกอยู่ ก็ฝากติดตามช่องบ่าวพีด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ